แปรงไว้สำหรับเซตคิ้ว เราจะใช้วิธีการใช้แปรงตัวนี้ในการปัดก่อน ปัดเพื่ออะไร ปัดเพื่อให้คิ้วที่โดนแป้ง หรือว่าโดนฝุ่นต่างๆ มันโดนออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ปัดเพื่อให้เห็นลายเส้นคิ้วจริงๆ ว่าคิ้วของเขาจริงๆ มันเป็นทรงไหนนะคะ คราวนี้พี่น้องฉัตรจะใช้ตัวแปรงเบอร์นี้ที่เป็นหัวมน อย่าลืม blend ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าจุ่มเสร็จแล้วลงไปที่คิ้วเลยนะ ชินจังเลยนะนึกออกไหมอ่ะ blend เสร็จปุ๊บทำยังไง พี่จะเริ่มจากบริเวณที่ไม่มีคิ้วก่อน หลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าวิธีการเขียนคิ้วคือให้เริ่มตรงที่มันมีขนคิ้วก่อน ตรงไหนแหว่ง ตรงไหนไม่มีขนคิ้วให้เติมสีตรงนั้น เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าหนูไปเติมตรงที่มันเข้มอยู่แล้ว ตรงนั้นก็จะเข้มเข้าไปอีก ทำให้คราวนี้เราเบนคิ้วมันจะยากแล้วนะคะ มันก็จะไม่เท่ากันสักที เช่น หัวคิ้วตรงนี้ไม่มี
ถ้ากระดาษไม่พอบอกพี่ๆได้นะคะมีกระดาษเพิ่มให้
อ่ะหนูดู เห็นไหม เห็นไหม พอหัวคิ้วไม่มี พอเติมหัวคิ้วไปปุ๊บ มันเชื่อมกับตรงระหว่างที่มันมีเส้นขนคิ้ว เห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มีขนคิ้วเยอะแล้ว เห็นไหม สีเข้มแล้ว จะเติมตรงที่อ่อน เราต้องเติมตรงที่อ่อนๆก่อน อ่ะ ทุกคนดู คิ้วเชื่อมยัง ถูกไหมคะ ตรงที่มันเข้มอยู่แล้ว มันก็จะไม่เข้มขึ้นกว่าเดิม นึกออกไหม หลักการเขียนคิ้วที่ดีคือตรงไหนหาย เติมตรงที่หายก่อนนะคะ อย่าเติมตรงที่เข้มก่อน เสร็จปุ๊บ
ก็ไม่เห็นเข้าไปใกล้ๆได้
ให้เรา blend จนเหลือสีน้อยที่สุด จนเหลือสีแบบน้อยๆอ่ะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ blend ออกอ่ะ สีมันจะเข้ม นึกออกไหมคะ คราวนี้เราจะใช้วิธีการ blend ทั้งแท่งเลยอ่ะ เห็นคุณสมบัติของแปรงนี้ยัง เร็วไหม ไม่เสียเวลา เห็นป่ะ แล้วหนูจะได้องศาคิ้วที่ใหญ่พอดี แต่ถ้าเกิดสมมติพี่ใช้คิ้วอันเนี้ย สมมติ อ่ะ สมมติข้างนี้ ยกตัวอย่าง แล้วพี่ blend เนี่ย เราจะรู้ไหมว่าเราจะ blend ยังไง เห็นป่ะ feeling การ blend มันไม่เหมือนกัน เพราะคิ้วตัวนี้มันไม่ได้ไว้สำหรับ blend คิ้ว มันไว้สำหรับเขียนคิ้วให้คม นึกออกไหมคะ ดังนั้นทำไมเราถึงต้องมีหัวแปรง มีแปรงมาให้เราเลือกในการเขียนคิ้ว ถูกไหม เสร็จปุ๊บคราวนี้พี่จะใช้ดินสอเขียนคิ้วก่อน เขียนเทคนิคการวัดนะ ปลายจมูก ผ่านหางตา ยาวลงไปอันนี้คือ ตรงเนี้ย คือจุดสิ้นสุดคิ้ว นึกออกปะ ปลายจมูกผ่านหางตาตรงเนี้ยคือจุดสิ้นสุดคิ้ว วิธีการวัด จุดโค้งคิ้วอยู่ตรงไหนเรามองตรงๆ จุดโค้งคิ้วของเราคือสิ้นสุดตาดำตรงนี้คือจุดโค้งคิ้ว ถูกไหมเราถึงจะเห็นองศาที่มันหักรูปหน้าเรากำลังสวยบางคนถามว่าไปหักคิ้วประมาณปลายเลยได้ไหมก็ได้ถ้าเขาต้องการคิ้วแบบทรงฝรั่ง แต่ถ้าเกิดจะเอาคิ้วเอเชียที่สวยแล้วเหมาะกับรูปหน้าจุดโค้งคิ้วมันควรจะสิ้นสุดตาดำตรงนี้คือจุดโค้งคิ้วเห็นไหม อ่ะ ดูนะโค้งคิ้วยังไง ทุกคนเห็นจุดโค้งยังเห็นไหมพี่เริ่มหักตรงจุดที่สิ้นสุดตาดำเห็นป่ะ คราวนี้เราจะมาเขียนปลายคิ้ว
หนูอะค่ะ ทำเป็น พลาสติก
ทุกคนดูเห็นปลายคิ้วไหม ปลายจมูก ผ่านหางตา ปลายคิ้วพอดี เห็นไหมคะ มันจะได้องศารูปหน้าที่เข้ากับหน้าเขาเห็นปะ แต่คราวนี้เราได้ความเรียวแล้ว เราต้องการความคิ้วใหญ่สมมุติเราต้องการความคิ้วใหญ่มากขึ้น เราก็แค่เติมฐาน
ของของตำรวจของสามีแต่ว่าของเรา
เห็นไหม เริ่มจากอะไรทำคิ้วให้สี smooth เท่ากัน เสร็จปุ๊บมาวัดความยาวคิ้วมาวัดจุดโค้งคิ้ว อยากได้คิ้วใหญ่คิ้วเล็กอยู่ที่เราเลยมาเติมทีหลัง นะคะเสร็จปุ๊บพอเราเขียนเสร็จทำยังไง ถ้าตรงไหนที่มันยังไม่โดนผลิตภัณฑ์ให้ใช้ที่ปัดคิ้วปัดก่อน เห็นไหม เห็นปะ เราใช้ตัวปัดคิ้วซึ่ง เราก็จะมีที่ปัด ไปขอนั้นก็ได้มาเอาสีอ่อนก็ได้ สีอ่อนสีอ่อน สำหรับใครที่คิ้วเข้มแล้วอยากคิ้วอ่อนให้เราใช้ที่ปัดคิ้วอันนี้ นะ ที่ปัดคิ้วอันเนี้ยให้เราปัดอย่าโดนผิวหนังปัดโดนแค่เส้นขนคิ้วพอ อย่าโดนผิวหนังเพราะถ้าโดนผิวหนังปุ๊บผิวตรงที่มันโดนเนี่ยมันจะเข้มนึกออกไหมเหมือนสีไปโดนผิวหนังเนี่ยพยายามมือเบาๆปัดแค่เส้นขนคิ้ว เห็นไหม ปัดย้อนก่อนย้อนเสร็จปุ๊บเราค่อยปัดตั้ง นี่ เราอยากได้ความคมหรือไม่คมมันอยู่ที่เราแล้ว ถ้าเราอยากได้ความคมเพิ่ม เราสามารถใช้แปรงคมตัวนี้ จุ่มอายแชโดว์ตัวนี้ ในกรณีที่อยากได้ความคม บางคนอาจจะเสร็จแล้วก็ได้ บางคนอาจจะเสร็จแค่นี้แล้วก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติใครอยากได้ความคม ใช้แปรงตัวนี้ คมไหม เห็นป่ะ พี่ถึงบอกว่าอุปกรณ์ต่างๆมันใช้ไม่เหมือนกัน บางคนจะจบตั้งแต่ดินสอเขียนคิ้วก็ได้ หรือบางคนอยากได้ความคมเพิ่ม จะใช้แปรงตัวนี้แล้วค่อยๆแทบตรงหางให้มันเข้ม เพื่อให้มันไล่เฉด ให้สีมันมีความหนักเบาก็ได้ อันนี้เป็นแปรงที่อยู่ในเซตแปรงนะครับ อ่ะ เห็น feeling ไหมว่ามันต่างกัน อันนี้จะมีความเป๊ะความคมมากขึ้น ถามว่าเราสามารถที่จะให้หางคิ้วสั้นหรือยาวตาม feel จินตนาการของเราได้ไหม ได้ เช่น ถ้าวันนี้ฉันอยากเป็นเกาหลี ฉันอยากเป็นเกาหลีอะ ก็ลบหางคิ้วออกนิดนึง ให้สั้น อ่ะ หน้าตาน่ารักขึ้นไหม เห็นป่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราแต่งหน้าออกงาน เราอยากให้หน้าดูฉ่ำดูแบบอย่างโครงแบบนางงาม เราอยากเป็น Miss Universe นึกออกไหม มันก็ต้องสร้างโครงหน้าให้ balance นั่นก็คือสังเกตว่าทำไมพี่แต่งหน้าดารา ดาราทุกคนถึงหน้าเปลี่ยน เพราะการเปลี่ยนโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนหัวคิ้วให้สูงขึ้น ก็ทำให้ดูจมูกยาวขึ้น การเขียนหางคิ้วให้ยาวมากขึ้น คนที่หน้ากลมๆบานๆออกข้าง เขาก็จะดูหน้าเล็กลง